สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสำหรับในมื้อนี้ครับโอเออุดรพาเพลินนะครับได้มานะครับถางหญ้าเด้อนะครับ อันนี้คือว่าถางอีกรอบที่สองนะครับเนาะนะครับ ถางหญ้าพี่น้อง ถางอีกรอบสองหกลาย ขี่ตะกอนอีกอะอุยอุดรพาเพลินก็ได้ ถ่ายทำแล้วเนาะนะครับ อันนี้คือว่ามาถางอีกรอบสองนะครับหญ้าขึ้นไว้พี่น้องฝนตกนะครับ อันนี้ถางหญ้านะครับแถวบ่อกบบ่อปลาด้วยนะครับ ฝากไว้จะน้อยสำหรับ เอฟ ซี ผู้ขอรับชมติดตามทุกท่านนะครับยังยังพันยำแรงกันเลยนะครับ ประยุทธ์การค้าขายไปไล่มือละวันเนาะนะครับได้พอหน้าพอตานะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผู้เขารับชมนะครับ สิเป็นเมืองนอกเมืองหน้าก็ดีนะครับ สิเป็นเมืองนอกเมืองหน้าก็ดีนะครับ รวมไปถึงนะครับเมืองไทยกทมทุกๆท่านนะครับผู้ที่เขารับชม รับฟังในการถ่ายทำนะครับ ในแต่ละมือ นะครับในแต่ละมือนะครับ ในแต่ละวันก็ได้นะครับ การถ่ายทิปถ่ายคลิป ลงโล YouTube แต่ละครั้งแต่ละครั้งแล้วเนาะนะครับ ก็ บ่ได้ขายสิ่งขายของพี่น้องหลายมือแล้วเนาะนะครับ ก็บ่ได้ขายสิ่งขายของมาหลายมือหลายวันเนาะครับเนาะ หยุดไปหยุดสงกรานต์นะครับเนาะนะครับ ก็มื้ออื่นนี้นะครับก็สิได้ไปขายสิ่งขายของเด้อนะครับก็ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ผู้เคย ซื้อผู้เคยอุดหนุนนะครับทุกๆท่านนะครับ ใครซื้อสิ่งซื้อของซอยอุยอุดรพาเพลินเด้อนะครับ เมื่อหน้าอาจจะมีการถ่ายทำนะครับ เมื่อหน้าอาจจะมีการนะครับ ถ่ายทำนะครับเห็นหน้าเห็นตาแน่นะครับเนาะนะครับ เมื่อนี้ก็มาถางหญ้าพี่น้องนะครับ ถางหญ้าข้างบ้านข้างเฮียนนะครับ หกพี่น้อง ฝนตกมาโอ้หญ้าขึ้น แต่บ่ถางก็ บ่คือเนาะพี่น้องนะครับหาเห็นเนาะทำนะครับ มื้ออื่นก็ได้ไปขายสิ่งขายของเนาะนะครับมื้ออื่นเฮ็ดมีกะทินะครับของหวานผัดหมี่นะครับ ก็เจอจังเฮ็ดมาก่อนนะครับเนาะ มีขนมจีนแน่นะครับ ขนมจีนแน่แหนมคลุกนะครับ มะนาวส้มๆผักสดๆพริกทอดหอมๆนะครับ สดทุกวันนะครับขายเบิดซุมื้อเด้อพี่น้องนะครับ คิดว่าพออยู่พอกินเนาะนะครับ เพื่อกับเขากับน้ำก็ได้นะครับแฟนของอุยดอนเพื่อนนะครับเพื่อนเนาะกินแซ่บนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายทำนะครับเนาะ <coughs> สีม้าควรมา ห้วยไอพี่น้อง <coughs> นี่มันไอหรอก I love you ไทยทำพี่น้องเอ้ย ห่างให้หน้าให้ตาไปเนาะนะครับ เมื่อนี้ก็ กันคิดว่านะครับบ่ติดโควิดนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อชดเชยนะครับ ของสงกรานต์อีกมื้อนึงก็ได้นะครับฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับ เป็นนะครับ วันหยุดชดเชย <coughs> ดีไหมคนมา ตำหมึกพริกพี่น้องหนึ่ง ตำหมึกพริกเสียบดังเลยไอ พื้นที่ก็บอกว่าปลาเลี้ยงไว้นะครับพอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะนะครับ อยู่ได้กินในขายเล็กน้อยๆนะครับที่เห็นนี่เนาะพี่น้องเมืองเมืองน้ำกันเด้อนะครับ อยู่รองเพื่อนไทยเมืองนะครับ ไปข้างบ้านข้างเฮียนเนาะนะครับ ก็ ห่างให้หน้าให้ตาเนาะนะครับก็พอได้ลงคลิปมาหลายมือหลายวันนะครับ ก็เมื่อนี้คิดว่านะครับ เป็นบรรยากาศดีๆนะครับในยามค่ำยามแลงอะไรนะครับ หาโมงกว่าสองโมงเด้อนะครับมาทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ขอรับชมติดตามทางช่อง YouTube วีอุดรพาเพลินทุกๆท่านกันนะครับสำหรับในมื้อนี้ครับ ทางยาพี่น้องนะครับหาหน่อยเฮ็ดก่อน นะครับเราทำ กิจประจำใจของอุดรพาเพลินทั้งสี่แล้วครับแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ ค้าขายไปนำทำงานไปพร้อมนะครับเนาะก็ได้หยุดการค้าขายไปหลายมื้อหลายวันนะครับหยุดการลงคลิป YouTube ไปหลายมื้อหลายวันนะครับมื้อนี้อุดรพาเพลิน มาทักทายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ขอรับชมติดตามรวมถึงผู้อุดหนุนในการค้าการขายทุกๆท่านนะครับ ชาวกิ่งอำเภอเมืองนะครับ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับ จังหวัดอุดรธานีของเราแหละนะครับ มื้อที่ขายของพี่น้องนะครับเอาของไปขายนะครับมื้อนะครับ อ่าโอ้หกหลายพี่น้องเลย ผมสะอาดทางหญ้าทางยูไปพี่น้อง กล้วยถึกฝนงามงามพี่น้องไง ข้างหลังนะครับ กล้วยของอุยอุดรพาเพลินครับถือฝนงามงามพี่น้องไงหลังบ้านหลังเฮียนนะครับ งามเสียงามวานะครับ ปานใส่ปุ๋ยพี่น้อง ปานใส่ปุ๋ยนะครับงามคักงามแน่นะครับ เมื่อนี้ก็โอเออุดรพาเพลินก็ถือโอกาสดีๆเนี่ยมาถ่ายทำคลิปในมื้อนี้นะครับให้พวกพี่น้องได้เข้ารับชมติดตามเนาะนะครับ อยู่ดีมีแห้งสำบายดีทุกทุกคนเนาะนะครับแล้วจากสงกรานต์นะครับเรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาทักทายพ่อพี่น้องนะครับ ทางหญ้าพี่น้องฮ้อนหลายนะครับเหี่ยวใหญ่ทางสะ ฮ้อนกระดอกกระเดียนะครับ หาเฮ็ดพี่น้องหาเฮ็ดมื้อนี้ โอเออุดรพาเพลินก็บ่อยากบ่ไหลอย่าห่างเนาะนะครับที่เว้าไปย้ำๆไปในคลิปนี้นะครับก็ย่านพ่อพี่น้องนะครับฟังบ่ทันบ่เข้าใจกันเลยนะครับ ก็เลยมาบอกให้ผู้พี่น้องเข้าใจเนาะนะครับรับทราบกันทุกๆท่านเนาะสำหรับผู้ขอรับชม ติดตามนะครับทางคลิปทางช่อง YouTube คลิปวิดีโอของโอเออุดรพาเพลิน ทุกๆท่านให้รับทราบไปณตรงนี้กันเลยนะครับ สำหรับในเมื่อโอเออุดรพาเพลินนะครับสิขอจบคลิปนี้นะครับไปเพียงซ้ำนี้กันนะครับโอเออุดรพาเพลินขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ แล้วสงกรานต์เราพี่น้องให้พ่อพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามี คุณพระคุ้มครองสุขีสุขขังพลังคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกนี่คุ้มครอง ให้พ่อพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญต่อๆไปเด้อนะครับสวัสดีครับขอฝากคลิปนี้ไปเพียงซ้ำนี้เลยครับหาโมงกว่าเสียหกโมงเลยพี่น้องสวัสดีครับอีกครั้งนะครับโอเคครับ